ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV วันนี้ก็อยู่กับเกมUtopia Origin นะครับผมโอเควันนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาในเกมนะครับผมตอนนี้ก็เป็นคนไร้บ้านอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับผมนะก็คือบ้านเด้งนั่นเองนะครับผม ว่าจะหาที่วางบ้านใหม่ก็คงจะ ค่อนข้างที่จะหาลำบากนิดนึงนะผมในแถวนี้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าใกล้ร้านค้าน่าจะเต็มแล้วนะครับผม จะสังเกตเห็นร้านค้าที่เปลี่ยนไปนะครับผมตัวนี้เขาเปลี่ยนรูปลักษณ์ร้านค้าใหม่นะครับผมก็จะเป็นในแนว ยุโรปนิดนึงนะครับผมนะคล้ายๆแบบ คลาสสิกคลาสสิกนะครับผมก็ดูสวยงามไปอีกแบบนึงนะครับผมก็น่าจะเปลี่ยนนานแล้วแหละนะครับผม <laughs> คือเบื่อแบบเก่าแล้วนะครับผมก็ 2-3 ปีแล้วที่ผมเล่นมาแต่ไม่รวม กับคนที่เขาเล่นจนตั้งแต่เปิดเซิร์ฟนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาทักทายกันก่อนนะครับผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผม ก็หลายๆคนก็อาจรอคอยตู้นะครับสุ่มคูปองนั่นเองนะครับผม ก็เข้ามาดูว่าตู้สุ่มคูปองมันได้อะไรกันบ้างนะครับผม ตัวนี้ที่ผมออกคลิปไปล่าสุดก็คงจะเป็นเจ้าที่มันบินได้นะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมแต่ว่ามันขี่ได้นะครับผมแล้วก็ ไม่มีข้อมูลความเร็วให้ดูนะครับผมแต่ว่าก็บอกไว้ก่อนว่าในตู้นี้ถ้าสุ่มครบน่าจะ 100% อาจจะมีโอกาสได้นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับผมนะสเก็ตบอร์ดก็บินได้เหมือนกันแต่ว่า ผมรู้สึกว่าน่าจะค่าเต็ม100น่าจะได้อันนี้นะ แล้วก็จะเป็น raptor นะครับผม raptor สีแดงนะครับผมก็น่าจะขี่ได้นะครับผมนะตัวนี้ผมก็ได้ทำการสุ่มไปประมาณ2ครั้งแล้วแหละได้ 8% นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างมาใหม่บ้างเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตู้มังกรนะครับผมตู้มังกรสายฟ้าแต่ว่าก็ต้องเติมแหละ แล้วก็จะเป็นกระดานใหม่นะครับผมกระดานตัวนี้ทำ quest นะครับผมเอาเก้าอี้แบบนี้นะครับผมที่จะไปตั้งที่บ้านเราเนาะ แล้วก็จะเป็น แปรงนะครับผมแปรงเจ้าตัวที่นอนนะครับผมก็จะเป็นรูปหมานะครับผมเป็นรูปหมาของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมน่ารักมากทำ quest ตามเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ ก็จะทำอาหารแล้วก็เอาไปแลกเอานะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะแจกของขวัญกันเยอะนะก็จะเป็นพวกแบบนี้นะครับผมนะก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรไปติดที่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะ ก็ได้มาเป็นเจ้าพวกนี้นะครับผมนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการแลก การ์ดนะครับผมแลกการ์ดการฟาร์มกิจกรรมฟาร์มนะครับผมก็ฟาร์มแล้วก็เอาการ์ดมา แลกเจ้าพวก ที่มันให้แลกนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยเนาะก็จะเป็นเก้าอี้นะครับผม400แล้วก็จะเป็นจิ๊กซอว์ของนกแก้วไฟนะครับผมแล้วก็จะเป็น เจ้าพวกนี้นะครับผมหินสายรุ้งนะครับผมเป็นของพวกกระต่ายแล้วก็หมีนั่นเอง ที่หลายคนถามเข้ามากันเยอะมากนะผมว่าพี่หินสีรุ้งหาได้จากที่ไหนนะผมพวกกระต่ายแล้วก็หมีก็กิจกรรมพวกนี้เลยนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลย เหลือเวลาอยู่ประมาณ6วันนะครับผมก็ไปฟาร์มต้นไม้ไปฟาร์มหมาป่านะครับผมมันก็จะได้มาเป็นการ์ดนะครับผมแล้วก็เอามาแลกเนาะ โอเคนะครับผมตัวนี้รู้สึกว่า คนเล่นน้อยลงนะครับผมน่าจะมีคนใหม่ๆมาคอมเมนต์ช่องผมเยอะมากนะผมในใต้คลิปผมนะคือก็จะมาเม้นถามนู่นถามนี่เยอะกันมากเหมือนจะเป็นคนที่เข้ามาเล่นใหม่นั่นเองแต่ว่าคนเล่นเก่าก็อย่างว่านะครับผมดูจากเพื่อนผมก็น่าจะรู้นะครับผมตอนนี้ก็ ไม่ออนกันเป็น 2-3 เดือนก็มีนะครับผมนะ ก็ออนอยู่คนเดียว นอกนั้นก็ไม่ออนเป็นเดือน 2-3 เดือนกันเลยทีเดียว ก็นะครับผมก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเล่นกันเยอะนะครับผมแล้วก็ปรับ การตกปลานะผมด้วยเครื่องอัตโนมัติ จะทำให้เราฟาร์มปลาเอลได้เยอะขึ้นแล้วก็ตอนนี้ รู้สึกว่า ยูนิคอร์นกิฟฟินกับนกเงือกนี่จะสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับผม <laughs> น่าจะสูญพันธุ์ไปจริงๆแหละคือในกลุ่มเขาไปวุ่นกันมากเลยว่าหายังไงก็หาไม่เจอนะครับผมไปเฝ้าทั้งวันทั้งวันก็ไม่เจอนะครับผมก็แนะนำให้ไปตอน reset นะครับผมนะ เดี๋ยวจะทำการทำคลิปใหม่ๆเข้ามาให้เพื่อนๆดูในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาเซิร์ฟไว้ก่อนนะครับผมมาดูลาดเลาไว้ก่อนว่าจะมี อะไรเข้ามาใหม่กันบ้างแล้วก็จะทำคลิปนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับการชมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบาย